อืมกูจังหมด
ไป
อืม อะไรไม่เห็นเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยายไปสอนมา เดี๋ยวฉันนี่บ่ยาย
มันบ่มีมันบ่มีน้ำมันบ่มี คือไก่ อืม
มึงบ่หา แนวสูงๆมาใส่ได้ล่ะ ก็ได้ปานนี้ล่ะ
อืมอืม
เอาเอา ได้ไหมกะมังแม่ ยายไปซ่อนมาค่ะทุกคน นี่นะ แมงกี่เต่า แมงกี่เต่า อืม ก็ได้หลายปานนี้ล่ะฮะ นะ
อืม
แมงละงำ เอานี่ออก
สาวลุงจังลูกเดี๋ยวอยู่นั้นตัวน้อยมันไง น้ำมันหยด
หนานี่นะแมงกี่เต่าบ่ยาย
อืม อืมอืม สิไปหยังอ่ะกูสิหมกคองเด้อ
บีบขี้แตกออก แมงกี่เต่าแมงตับเต่า อืม กระเด็นออกแล้ว หมดแล้วได้ซ้ำเนี่ย
อืม แล้ว
แมงกี่เต่าคือตัวใหญ่แท้ เอามาตอนนั้นคือน้อยน้อยอยู่ยาย มันทันได้ใหญ่บ่
มันก็ซ้ำนี่แหละมันเก่า
ติ
ตัวง่ายไปไหน
แมงกี่เต่าอ้วน แมงกี่เต่า อืม เขียดน้อย เขียดน้อย อืม
มันเป็นที่ไหนจัง
เออ ว่าตัวใหญ่คัก
แม่อืม น้องต้ม
ตัวใหญ่ใหญ่ แมงละงำคือเป็นสีนั้นบัดนี้ ว่าแต่ลอกติยาย หรือจั่งใด
นี่มันขาว
เออ คือเป็นสีแบบว่า เขียดเต้นดงเด่งดงเด่งอยู่ แมงละงำ
อืม มันคงเป็นคน
ใช่ มันตัวใหญ่ใหญ่แน่แท้ อืม กุ้งใหญ่ก็มี ได้หลายเด้อล่ะแมงกี่เต่า แมงละงำเด้อจ้า แมงละงำละงำ ออกมาแล้วก็สิเป็น เออ มันคือตัวขาวใสดีแท้ มันอ่อนๆตัวนี้ เขียดเขียด เขียดกับสีเหลือง
กุ้งตัวนี้ก็ไม่ใหญ่ครับ
เออ เอาไปปล่อยบ่ยาย
ไม่ปล่อยมันหยัง
เอา มันตัวใหญ่มันทามันไข่
ไม่ปล่อยใจบ่มีน้ำ
แมงละงำละงำละงำเสียเบิ่งอยู่คู่กัน อ่าได้หลายอยู่เด้ออย่าว่า มา
ใส่ใส่ไปใส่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 
แมงละกี่เต่าเด้อจ้าป่นแซ่บจ้าทุกคน ดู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 เออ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 เด็ดเด็ดเด็ด เจเตาจีเตา ไปป่นกับผักกะเดา แมงละงำ แมงละงำกับเขียด อันนี้ก็ ตับเต่า อืม ตายอยู่เด้อเนี่ยอย่าว่าบ่หลายเด้อ พุ่นน่ะ เอาว่ามันตายติยาย
มันตายมันก็เน่าหั่นตัวเนาะ
แช่ตู้เย็นสิเลยอะ
มันเก็บไว้หั่นแหละมัน
มันบินได้เสยติเนาะ
ถึงน้ำมันก็ตายหั่นตัว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจ้า